สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาเจอเห็ดโคนนะครับ นี่นะครับ เป็นป่าเลยนะฮะแต่มันเนี่ยฮะมันบานหมดแล้ว นะครับผมจะคาดเอาที่มัน บานใหญ่ๆเท่านั้นบานเล็กๆผมจะไม่เอานะครับ นี่นะครับเป็นป่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บเลยนะครับผมนี่นะครับเสียดายที่มันมาเจอ ที่มันบานแล้วนะครับนี่นะครับ เยอะอยู่นะครับทุกคน นี่นะครับ ดีใจมากเลย นี่นะครับของป่านะครับ เห็ดโคนครับ มาใครอยากได้มาเก็บครับ มาเก็บกับผมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นป่าเลยนะครับ เป็นออกเป็นหยุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็ดโคนน้อยครับผม นี่นะครับ ผมดีใจมากครับ นี่ เยอะเลยนะครับ ขาวจั๊วะไปหมดเลย เนี่ย บางที่มัน พืดขึ้นมาใบไม้ แห้งก็ยังมีนะครับ นี่นะครับ แต่มันยังแข็งอยู่นะครับ มันยัง หนุ่มอยู่นะครับ มันยังไม่แก่นะครับ มันบานก็ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเก็บแล้วครับ ยุงก็เยอะนะครับ ขอเก็บก่อนนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้พอได้เยอะอยู่นะครับทุกคน ใกล้จะหมดแล้ว เหลือนิดเดียว ยุงก็เยอะนะครับทุกคน นี่นะครับ ได้สองถุงนะครับ ถุงหนึ่งไม่เต็ม ถุงนี้เต็มเลยนะครับ ประมาณโลกว่านะฮะ หนักอยู่นะครับ นี่นะครับ